นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด FarmChannel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ในวันนี้นะครับทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้สมาชิกเรื่องการทำนาลดต้นทุน เพื่อให้สมาชิกได้รู้จักกับวิธีการทำนาให้ได้ผลผลิตที่ดี โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามากที่สุดครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
พี่ๆเกษตรกรเขารวมตัวกันกำลังจะไปไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อพี่ๆเขาจะรีบมาฟังการอบรมเรื่องการลดต้นทุนการผลิตข้าวที่ทางกรมการข้าวได้เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมกับเกษตรกรกันถึงที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทเลยคร
การลดต้นัทุนการผลิตข้าวทำได้ยังไงบ้าง
บ ว่าแล้ว
เคยได้ยินนโยบายของกรมการข้าวหรือนโยบายของรัฐบาลไหม3 ต้องทำและ 3 ต้องลด
เราก็ตามพี่ๆเข้าไปดูกันดีกว่าว่า เขาจะมีวิธีอะไร ดีๆในการลดต้นทุนการผลิตข้าวได้บ้างครับ
ส้มเข้าใจว่าทุกคนน่าจะได้ผ่านการฝึกอบรมเรื่องนี้กันบ้างแล้วเนาะว่าเรื่อง3ต้องทำ3ต้องลดคืออะไรบ้าง เอาไปทำบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าช่วงนี้ต้นทุนการผลิตข้าวของเกษตรกรชาวนาไทยนะคะค่อนข้างจะสูง โดยเฉลี่ยประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อไร่ แต่ราคาข้าวที่เราขายได้ก็อย่างที่ทราบว่าอยู่ที่ราคาประมาณ 5,000 6,000 ถึง 7,000 บาท อย่างสูงสุดตอนนี้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเทียบกับต้นทุนการผลิตกับผลผลิตข้าวราคาข้าวที่เราขายได้แล้วเนี่ย เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ยังค่อนข้างที่จะขาดทุนนะคะ เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่จะไม่ได้มีพื้นที่นาเอง จะเป็นการเช่าที่นาซะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ก็เลยมาให้ความรู้กับเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตข้าว
อ๋อเขาก็มาอบรมเรื่องให้ลดทุนต้นทุนการผลิต แล้วก็ให้ใช้ ปุ๋ยใช้ยาทั้งพวกสารเคมีให้ลดลง ข้าวให้ลดลง
ที่เราได้มาอบรมเนี่ยแล้วเราก็ใช้น้ำหมักใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ยาบำรุงก็เราใช้ฮอร์โมนไข่ ลดต้นทุนได้เยอะ และผลผลิตก็ดี เวลาเราใช้แล้ว ใบจะงาม ยาวฮอร์โมนไข่อะปุ๋ยฮอร์โมนไข่อะ แล้วก็ฮอร์โมนนี่เราก็จะใช้สารสะเดา แล้วก็บอระเพ็ด ละหมัก แล้วเราก็จะฉีดกันแมลงพวกหนอนพวกอะไรได้
กรมการข้าวหรือหน่วยงานของราชการแนะนำวิธีการตรงนี้ออกมาเพราะว่าเราได้ผ่านการทดสอบทำการ ประเมินวิจัยมาแล้วว่าการที่เราให้นโยบายว่า3ต้องทำและ3ต้องลดเนี่ยมันจะเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่ม รายได้ให้เราได้มากแค่ไหนนะคะ3ต้องทำมีอะไรบ้าง
การลดต้นทุนการผลิตข้าวเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรควรนำไปปฏิบัติ
ปลูกข้าวไม่เกิน2 ครั้งต่อฤดูที่นี่ปลูกเท่าไหร่ 3
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวแค่2
ไม่ต้องนับ
ครั้งต่อปี
ตลอดอะ เกี่ยวเสร็จทำอีกแล้ว
การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาใช้ในการปลูก
5 ครั้ง2 ปีใช่ไหม
หรือแม้กระทั่งการทำบัญชีฟาร์มก็ตาม
ปีนี้ได้แค่2 เท่านั้น ลองมีน้ำสิ
ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ทั้งนั้น
ใช่ไหม ฝนเพราะฝนไม่ธรรมชาติอีกแล้วนอกจากเปลืองปุ๋ยแล้วดินเสื่อมโทรมแล้ว2เหตุผลที่ผ่านตามมาก็คือ โรคและแมลงค่ะ ตอนนี้คือยังดีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำนาแค่2ครั้งเพี้ยกระโดดยังไม่รุนแรงเนาะยังไม่ระบาดแต่เมื่อไหร่ที่เราทำนาตลอดตลอดเลย เกี่ยวเสร็จปลูกเกี่ยวเสร็จปลูกเกี่ยวเสร็จปลูกเพี้ยกระโดดเขาก็บอกว่าฉันมีข้าวให้กินทุกวันเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
และสิ่งที่สำคัญที่ต้องก็คือต้องใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีนะคะ เพราะว่า เกษตรกรเนี่ยก็ จะใช้เมล็ดพันธุ์จาก ซื้อมาจากร้านค้า แต่นี้ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าจากที่ซื้อมาจากร้านค้าแล้วเนี่ยคุณภาพดีแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำให้เกษตรกรว่าก่อนที่จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านค้าหรือ ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยควรจะตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ด้วยว่าคุณภาพเมล็ดพันธุ์เนี่ยได้ตรงตามคุณภาพเมล็ดพันธุ์อย่างที่กรมวิชาการเกษตรส่งเสริมไหม
เพราะนั้นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเรา หน่วยงานราชการเราถึงแนะนำให้ปลูกแค่2ครั้ง การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเมื่อกี้คุณลุงบอกว่าได้50กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้ก็เป็นผลพวงเหมือนกันถ้าเราเริ่มต้น ถ้าเราเริ่มต้นได้ดีก้าวต่อไปเราก็จะได้ดีถูกไหมกรมการข้าวของเราถึงแนะนำให้ใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีการใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีหมายความว่าไงแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาเชื่อถือได้มากแค่ไหนบางทีเราไปหาซื้อแค่ที่ร้านค้า นะคะใส่กระสอบมาบอกว่าความงอก 80% สิ่งเจือปนไม่มีเมล็ดข้าวดีดข้าวแดงข้าวเด้งไม่มีเรารู้ยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ศูนย์ร้านค้าที่ผลิตเมล็ดพันธุ์จำหน่ายเนี่ยจะต้องได้รับ การรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะคะการจด บันทึกบัญชีฟาร์มมีข้อดียังไงจริงๆแล้วเราขายข้าวเราได้กำไรบ้างไหมใช่ไหมถูกต้องเลยนะคะเพราะฉะนั้น การจดบัญชีฟาร์มทุกอย่างที่หน่วยงานราชการแนะนำเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้นแต่ ทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างป้าบอกพอบอกทำบัญชีฟาร์มป้าส่ายหัว <laughs> เราเอามาเทียบกันได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราขายข้าวเสร็จแล้วลองมาดูต้นทุนของเราสิ ว่าต้นทุนเรามันเท่าไหร่ เราสามารถที่จะทำนายการปลูกข้าวในครั้งต่อไปว่าเราสามารถจะลดปัจจัยตรงนี้บ้างได้ไหม ถ้าเราลดได้ปุ๋ยได้สัก 2-3 กระสอบนี่ได้หลายร้อยแล้วนะคะ ต่อไร่เนาะ อันนี้ก็จะช่วยเราได้
ข้อดีของการทำบัญชีฟาร์มคืออะไร เราสามารถจดบันทึกได้ว่า เราจ่ายค่าใช้จ่ายด้านไหนบ้าง เช่น เตรียมดินเท่าไหร่ ใส่ปุ๋ยไปมากน้อยแค่ไหน สารกำจัดวัชพืชเราใช้อะไรบ้าง เป็นค่าแรงในส่วนของค่าแรงหรือว่าอะไรเราสามารถ ตรวจสอบได้ ถ้าสมมติว่าเราขายข้าวได้แล้วเนี่ยเราก็จะมา คำนวณต้นทุนการผลิตต่อไร่ได้ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ต้องทำที่เกษตรกรควรจะต้องทำในการจัดทำบัญชีฟาร์มนะคะ
แบบในครอบครัวก่อนเนี้ยเราเคยใช้จ่ายเท่าไหร่เราไม่ได้รู้เลยใช่ไหมมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อซื้อซื้อจ่ายไปงี้เราจดไว้ เราก็มาบวกลบคูณหารเราก็รู้ว่าจ่ายเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าประหยัดขึ้นมาเยอะอีไหนไม่ควรใช้เราก็ไม่ต้องใช้
The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 หลังจากที่ได้รับความรู้เรื่องการทำนาลดต้นทุนกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สมาชิกและผู้เข้าแข่งขันนะครับจะต้องปฏิบัติภารกิจแรกที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการของเราแล้วละครับไปติดตามดูกันครับว่าภารกิจนี้จะสร้างความหนักใจให้กับพวกเขามากน้อยแค่ไหน อย่ารอช้าไปให้กำลังใจพวกเขากันเลยครับ
จากโจทย์ภารกิจที่หนึ่งนั้น ที่ให้ทางศูนย์ข่าวชุมชนเปิดรับสมัครสมาชิกเพิ่ม ทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลสิงหนาทก็ไม่รอช้า รีบรวมกลุ่มกันปรึกษาหารือ เร่งออกตามหาสมาชิกใหม่ในทันที ว่าแล้วเราก็ไปดูกันดีกว่าว่า พี่เขาจะมีวิธีการหาสมาชิกเพิ่มได้ทันเวลาหรือไม่
คือว่าเราอยากได้สมาชิกเพิ่มนี่เพราะว่าเราอยากกระจายเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตในครั้งนี้อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพไปปลูกแล้ว คุณภาพของเราจะได้แพร่หลาย และอย่างนี้จะได้เป็นชื่อเสียงของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีนาถแล้วส่วนหนึ่งเป็นการลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีไปปลูก แล้วก็ข้าวของเราเนี่ยสามารถที่จะ ฟันธงได้เลยว่าของเราเนี่ยมีส่วนที่ ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์เนี่ยไม่เกิน 2% เราจะหาสมาชิกเพิ่มเนี่ย ท่านลองช่วยแนะนำผมหน่อยที่ว่าเราจะทำอย่างไรท่าน
ได้ครับ ยินดีฮะเดี๋ยวผมช่วยประสาน เดี๋ยวผมช่วยประสานให้
อ๋อตอนนี้ก็ได้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสิงหนาทท่านชวิตพีตำบลท่านก็แนะนำให้ว่าเดี๋ยวคุณทยานเดี๋ยวไปหาคุณ ท่านรองนายกไอซุปพระจันทร์ศรีดูสิเพราะว่า เมื่อก่อนคุณ ผู้ใหญ่ซุปเนี่ยก็เป็นเกษตรกรอยู่ในกลุ่มเราเหมือนกัน
เมื่อพี่ๆเขาได้ปรึกษาหารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รอช้า ออกเดินทางไปหาสมาชิกเพิ่มกันถึงที่ชุมชนมัสยิดมูฮัมหมัดดียะ ชุมชนมุสลิมที่มีสมาชิกส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านส่วนใหญ่จะทำนานะครับ แล้วก็ทำพวกวัยรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะทำโรงงาน ครับ คนเก่าก็ทำนากันไป เพราะนามันจะมีน้อยลง คนมันมากขึ้นก็ไปทำไร่ทำนากันไป
วันนี้ ผมอยากจะมาหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเพราะว่าสมาชิกของเราศูนย์ข้าวชุมชนมันมี50เราอยากได้สมาชิกเพิ่มเพราะว่าเราลงแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปีที่2นี่อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยหาเกษตรกรเพิ่มสักนิดนึง
ครับ ก็พอดีพี่น้องเกษตรกรเราก็ตรงนี้ก็เยอะนะยินดีเดี๋ยวจะร่วมมือเดี๋ยวจะช่วย
ครับผมอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเดี๋ยวเพราะเราต้องเขียนใบสมัคร ต้องเขียนใบสมัครก็อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยจริงๆทีนี้ไอ้ของเราเนี่ยมันได้อยู่แล้วทีนี้มันไม่เรียบร้อยทีนี้อยากของผู้ใหญ่เนี่ยมันเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะก็เพราะว่าของเราเนี่ยคือผลิตค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีนี้ ผู้ใหญ่คิดเห็นยังไงบ้างที่จะเข้าร่วมศูนย์ข้าวชุมชนกับพวกเราเนี่ย
การที่ศูนย์ข้าวที่ทราบข่าวจากว่าศูนย์ข้าวชุมชนของตำบลสิงหนาท มีการ รับสมัครสมาชิกเพิ่มหรือว่าต้องการ แพร่พันธุ์ข้าวพันธุ์ไก่ก็ตรงชุมชนมุสลิมของเราก็ มีความสนใจอยากจะไปร่วม กับศูนย์ข้าวชุมชนเพื่อมาพัฒนาให้ พันธุ์ข้าวของเราดีขึ้น
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายสายันทุคุ้มตำแหน่งเลขาศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทวันนี้ ผมขอรับสมัครพี่น้องเกษตรกรแนวร่วมอีกประมาณ50คนด้วยกันเพื่อเป็นสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนกลุ่มใหม่ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่พวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสนับสนุนศูนย์ข้าวชุมชนของเราให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวขอให้พวกเรานั้นเตรียมบัตรประชาชนกันไว้หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสามารถที่จะแจ้งชื่อได้ที่กับผมหรือว่าพี่แดงนะครับเอาเราเริ่มได้คนแรกเลยครับขอกราบเรียนเชิญท่านเลยก่อนเลย ครับขอบัตรประชาชน1ใบครับ ตอนนี้ท่านได้เป็นสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนเต็มตัวแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาท่านต่อไปครับ เกษตรกรนั้นมีความสนใจในศูนย์ข้าวชุมชนของพวกเราจริงๆเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือโอกาสดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มาสมัครใหม่นะครับเพราะว่าศูนย์ข้าวชุมชนนั้นมี ผลิตภัณฑ์ที่จะให้พวกเรานั้นหลายอย่างด้วยกันโดยเฉพาะ เกษตรกรที่ กำลังที่จะปลูกข้าวฤดูกาลต่อไปนะครับทางศูนย์ข้าวชุมชนนี้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพเหมาะสำหรับที่จะให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะนำไปใช้นะครับในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดตอนนี้คณะกรรมการของเรานั้นจะ เตรียมตัวนะครับเตรียมเมล็ดพันธุ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่นะครับไว้เป็นอย่างดีท่านสามารถที่จะนำไปเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไปได้เลยโดยเฉพาะ เมล็ดพันธุ์กข4149และเมล็ดพันธุ์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้จริงๆปัญหาของกลุ่มที่รวมสมาชิกนี่เพราะว่าของเรามันมี2ศาสนาเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยของเรานี่จะรวมตัวกันเร็วมากนะแต่ศาสนาอิสลามเนี่ยเขามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เพราะว่าเขามีระยะเวลาที่ต้องไปละหมาดพอเขามาถึงเช้าปุ๊บเขาอยู่ได้กับเราประมาณ1ชั่วโมงพอจะสายก็ต้องทยอยกลับเพื่อไปละหมาดเพราะเขามีกฎข้อบังคับของศาสนาอิสลามนี้เราไม่รู้เบื้องลึกของเขาว่า ทำอย่างไรทีนี้เราอยากได้เขามาอยู่ในกลุ่มของเราเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ของเราก็รวมกลุ่มกันทำอยู่เพราะว่าเมื่อก่อนของเรานี่คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะทีนี้หลังจากที่ตอนนี้ ศาสนาอิสลามมีมัสยิดแล้วเนี่ยของเขาก็ต้องไปละหมาดของเราก็ทำบุญที่วัด
อือหือ นับได้ว่าภารกิจในการรับสมัครสมาชิกเพิ่มในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จเกินคาดเป็นอย่างมาก ได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคนไทยหัวใจพุทธ และคนไทยหัวใจมุสลิม ที่นี่มีใจรักในการเกษตรเหมือนกันก็ว่าได้ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
คุณผู้ชมยังคงอยู่กับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ครับ สำหรับศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสิงหนาทนะครับนอกจากที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการทำนาลดต้นทุนกับสมาชิกแล้วนะครับยังมีการส่งเสริมนะครับและเพิ่มความรู้ในเรื่องของอาชีพเสริมให้กับสมาชิกในชุมชนอีกด้วยครับโดยการยกทีมสมาชิกไปดูงานนะครับการปลูกผักออร์แกนิกที่ชุมชนข้างเคียงบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
หลังจากที่ได้รับสมาชิกเพิ่มไปแล้ว ทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลสิงหนาฏก็ไม่รอช้าอีกเช่นเคย รีบนำสมาชิกออกเดินทางมาศึกษาเรียนรู้งาน เรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อสร้างอาชีพเสริมระหว่างการว่างเว้นจากการทำนากันถึงที่ กลุ่มผู้ปลูกผักปลอดสารพิษของพี่บัญชาเขาล่ะครับ
แล้วทีนี้กลุ่มเราก็ จริงๆแล้วเราทำเป็นอาชีพเสริมหลักเราก็ทำนานี่เนี่ยนิยามว่างเนี่ยคันเราจะไปเย็บผ้าโหลหรือทำอะไรเนี่ยนะ มันก็ขัดกัน ก็เลยมีความเห็นว่าเราลองมารวมตัวกัน ผักที่มีอยู่เนี่ยลองเก็บมารวมกันขายออกตลาดดูทีนี้ก็มีเกษตรประจำตำบลเนี่ยมาให้ความรู้มั่งทางอบต.มาส่งเสริมบ้าง ว่าให้รวมกลุ่มให้จัดตั้งเป็นกลุ่มนี่ก็อีกชนิดพวกผักแพรวผักขะแยงเนี่ย
อ๋อนี่ผักขยง
ครับ
กินได้เลยไหมได้นู่นละกำนันนู่นน่ะ
อันนู้นแพรวหรือผักไผ่ เนี่ย
อันนี้เขาเอาไปทำอะไร เอาไป
พวกนี้ก็ทานเป็นแหนมเนืองอะไรพวกนี้จะเป็นเครื่องเคียงทั้งหมดเราปลูกเพราะว่ามันดูแลง่าย
แล้ว
พี่บัญชาครับ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ได้เลย ขั้นแรกเลยเราสำรวจก่อน สำรวจตัวเองว่าเราอยากทำอะไร เราพร้อมที่จะทำอะไร สองเราสำรวจในหมู่บ้านเราว่าเรามีอะไรอยู่บ้าง ก็ดูจากผมบางคนเนี่ยมีกล้วยเป็นสวนเลย อย่างกล้วยเนี่ยใบตองขายได้หัวปีขายได้กล้วยดิบขายได้ กล้วยตากนะเราก็ทำได้ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องปลูกผักก็ได้ถ้าเราไปดูวัตถุดิบอยากให้เราไปหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนก่อน แต่ถ้าไม่มีก็โอเคแนะนำกันได้
ก็ช่วยเป็นอาชีพเสริม อย่างหนึ่ง คือเราปลูกผักตามหัวคะนาคือเป็นอาชีพเสริม ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งคือปลูกแล้วก็จะให้ ก่อนข้าวจะโตเราก็ได้ขายผักที่เราปลูกตามหัวคะนา
อยากจะทดลองก่อนผมแนะนำให้นะว่าอย่าปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งมาก คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่เราคุ้นหูกันแล้วเนี่ย ที่เรายังไม่แน่ใจว่าเราทำอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะ เราทำกันดู ก็ทำตามที่ตัวเองถนัดลองหันกลับไปดูที่บ้านเราว่ามันมีอะไรมั่งแล้วก็ปลูกแทรกขั้นแรกเราก็แบ่งปันกันก่อน เวลาผมก็ได้ข่าวมาว่ามีการรวมตัวกันบ่อย เราลองไปปลูกดู คนละอย่างสองอย่างพริกมะเขือถั่วอะไรเงี้ยพอถึงเวลาวันที่เรารวมกลุ่มเนี่ยแทนที่เราจะมามือเปล่าๆเราก็หิ้วของพวกนี้ติดมือเอามา
เอามาแลกกัน
แลกกัน แล้ว แล้วนิสัยการค้าการอะไรมันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วพอแลกกันปุ๊บ เขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราในตัวเลยบางคนที่มาอบรมเขาไม่ได้ทำอะไรเขาหิ้วไปเนี่ยเอ้ยที่ศูนย์ข้าวเนี่ยเขามีไอ้นี่ด้วยนะ คนที่
เราแลกเปลี่ยนกัน
ภายนอกอาจจะมาว่าเอ้ยงั้นเขาก็มีขายไหมอยากได้มั่งสิมันก็จะเริ่มไปเรื่อย
เราแลกเปลี่ยนกัน อย่างผมมีมะพร้าวมีกล้วยเอาไปแลกกับพี่โดยที่ไม่ต้องฟักเงินในกระเป๋าจ่ายแม้แต่บาทเดียวคือแบ่งปันกัน
ๆนั่นแหละ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
นะนี่ผมเดินแปลงผ่านแปลงท่านกำนันมาผมเจออันเนี้ย แมลงมันต่อยหรือว่า
แมลง
แมลงมันต่อยทีนี้ท่านกำนันตัวนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาเลย
ไม่
ไม่ใช้สารเคมี
แต่แปลงเราถามว่าใช้ไหมใช้ถ้าเราตัดเตียนเมื่อไหร่เราถึงจะใช้เราต้องควบคุมการใช้
ครับผม
และเคมีเราก็ต้องเลือกใช้ด้วย
ครับผม
แล้วต้องมีระยะเวลาใช้ด้วย
ขอโทษนะท่านกำนันแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราขายได้ไหม อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเราขายได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นกะเพราอะนะกำนันขอได้อันนึงไหม
อย่างนี้นะ จริงๆแล้ว ได้นะ
นี่เอาของจริงเลยนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราขายได้ไหม เราขายได้ไหม
อย่างนี้ไม่ได้นี่ถ้าอย่างนี้เลยเนี่ยนะมันไม่ได้
ไม่ได้ ครับผม ถ้าอย่างนี้พอได้
ถ้าอย่างเงี้ยส่งนอกไม่ได้แต่ตลาดบ้านเราเนี่ยตามห้างตามอะไร
ได้ ปลอดภัย
ถ้าเราแต่งโคนออกเนี่ยที่มันน่าเกลียดกันอย่างเงี้ย
ครับผมได้
มันก็ พอเราทานเองมันก็ไม่เป็นไรถามว่าทำไมต่างประเทศเขา
แหม วันนี้ได้ความรู้จากพี่บัญชาไปเยอะเลย
เราดูผู้หญิง เราไม่ชอบคนที่สวยคนไม่สวยเราจะมองคนไหนก่อน
ขอบคุณพี่บัญชามากเลยครับ
เรามองคนสวยก่อนใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละจริงๆอ่ะ
ที่นำความรู้ดีๆมาบอกกล่าวพวกเรา แล้วสุดท้ายนี้พี่บัญชาเขาก็มีอะไรจะมาฝากถึงทีมศูนย์ข่าวชุมชนตำบลสิงหนาทด้วยล่ะครับ
เอาไปด้วย ได้ทั้งหมด ครับก็ จริงๆแล้ว กำนันแอบไปมาแล้ว ที่ศูนย์ข้าวชุมชน วันที่กำนันไปกำนันปลื้มมากเลย รวมตัวกันดีมากเข้มแข็งดีมากก็อยากเป็นกำลังใจให้สู้อยากให้ทุกคนทำไป อย่าเครียดอย่าซีเรียสอย่าคิดว่าฉันต้องชนะทำเพื่อรางวัล ไม่ใช่หมายความว่าไม่อยากให้เขาได้รางวัลนะแต่ประมาณว่า ทำเพื่อชุมชนทำเพื่อให้ชุมชนเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทำเพื่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชนผมว่า เขาจะได้ที่หนึ่งโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนี่อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าอย่าไปเกรงอย่าไปเครียดอย่าไปมุ่งเน้นกับเนื้องานจนที่ว่าจะต้องทำให้ชนะจะต้องทำเอาชนะเพราะการมุ่งที่จะเอาชนะกันเนี่ยมันส่อแววในการแตกแยกใช่ไหม แต่ผมอยากให้ทุกคนทำว่าทำให้ชุมชนเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดไปในทางที่ดี ขอเป็นกำลังใจให้อย่างสูงเลยและแอบอิจฉาเล็กๆที่ว่าโอ้โหเขา ดูเข้มแข็งแข็งขัน
ทีมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะครับได้นำองค์ความรู้ในการปลูกข้าวมาใช้อย่างเป็นระบบครับซึ่งต่อจากนี้เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อว่าสิ่งที่พวกเขาทำลงไปจะส่งผลต่อนาข้าวของพวกเขาอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมสามารถส่ง SMS ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้แล้วนะครับโดยการพิมพ์ F1 เชียงราย F2 บุรีรัมย์ F3 อยุธยา F4 ราชบุรีและ F5 นครศรีธรรมราชส่งมาที่หมายเลข 4221900 ครับทุกข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปสะสมเป็นคะแนนโหวตนะครับให้กับผู้เข้าแข่งขันจากทั้ง 5 ทีมครับ แล้วกลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าใครจะได้เป็นสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทำเพื่อชุมชนทำเพื่อให้ชุมชนเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทำเพื่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชนผมว่า เขาจะได้ที่หนึ่งโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนี่อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าอย่าไปเกรงอย่าไปเครียดอย่าไปมุ่งเน้นกับเนื้องานจนที่ว่าจะต้องทำให้ชนะจะต้องทำเอาชนะเพราะการมุ่งที่จะเอาชนะกันเนี่ยมันส่อแววในการแตกแยกใช่ไหม แต่ผมอยากให้ทุกคนทำว่าทำให้ชุมชนเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดไปในทางที่ดีขอเป็นกำลังใจให้อย่างสูงเลยและแอบอิจฉาเล็กๆที่ว่าโอ้โหเขา ดูเข้มแข็งแข็งขัน